ใหม่ quest daily อันใหม่ที่ทำมาได้ของเพิ่มอะไรก็ไม่รู้ปีกโคงปีกไข่ lucky ticket นู่นนี่นั่น season pass ที่มีของเยอะแยะไปหมดมีอะไรแบบว่าน่าถูกใจบ้างวะเนี่ยขอดูเลื่อนดูหน่อยสิ อ๋อมีตัวละคร mythic ใหม่นั่นเหรออ่าโอเคน่าสนใจอยู่เหมือนกันจะเติมดีเปล่าวะเนี่ย ถ้าร้านไหนมีแบบว่า pass เติมถูกๆก็ฝากบอกด้วยละกันนะกด gift ได้หรือเปล่าถ้ากด gift ได้เนี่ยกูเติมเลยละกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะก็ว่ากันไปก่อนละกันแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยหลักๆพี่ก็จะมาเปิดกาชานะเพราะว่าหลังจากที่กลับมาเล่นรอบนี้เนี่ยก็มี เอ เอฟ เค ไปบ้างอะไรบ้างเพราะมันเห็นตู้ใหม่ที่เข้ามาในรอบนี้ใช่ไหมก็จะมีตัวละครที่ชื่อว่าเจสไฟไนท์สตอมซาเลเยอร์เซนซอสแมนแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะตู้ตัวละคร secret จะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าบอท เอ เอฟ เค ไว้ประมาณนึงได้ตั๋วมา แปดพัน เปิดได้ประมาณนึงอยู่นะตรงนี้แม่งเปิดไปให้หมดเลยจะได้รู้กันไปว่ากูจะเล่นต่อหรือว่าพอแค่นี้ปรับตรงนี้ตู้เหลือกี่วันไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับผมนะน้องๆทุกคนแล้วก็ฝากบอกกันไว้นิดนึงละกันสำหรับน้องๆที่อยากจะมีอาบัตรตัวเยอะๆมาเปิดฟาร์มเหมือนพี่เนี่ยพี่ก็ใช้ UGPhone ในการบอทฟาร์มนะครับส่วนวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างก็สามารถดูลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถใช้โค้ด level five หรือสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ที่พี่แปะเอาไว้ก็จะได้รับส่วนลด สามสิบห้า บาทในการเช่ามาใช้งานด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันนะครับผมสำหรับตัว Lucky Ticket ในรอบนี้ทั้งหมด แปดพัน เอ่อกี่กี่เท่าไหร่นะ แปดพัน เนี่ยก็คือร้อยครั้งเหรอดูมันดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นสักเท่าไหร่เดี๋ยวขอเปิด macro auto click ก่อนละกันเพราะว่าจะให้กูคลิกอย่างเดียวเนี่ยมันลำบากไปนิดนึง นะครับอ่ะไปเลยละกันนะลุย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 แต่ตู้นี้เหมือนกับว่าเขามันจะมีการันตีด้วยใช่ไหมถ้าเปิดครบ สองพัน ครั้งจะได้การันตี secret หนึ่งตัวอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะเออสำหรับการการันตีครั้งนี้เพราะว่ากูจะได้มีใจในการฟาร์มเพิ่มหน่อยจะได้หาตัว secret เข้ามาใน ไอ ดี เป็นตัวแรกบ้างอะไรบ้างถ้า แปดพัน นี้ไม่ได้ แปดพัน หน้าเดี๋ยวกูเจอกันนะครับผมไม่เกินสองวันสามวันก็คือได้แน่นอนเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะผมเปิดไปวิ่งไปเปิดไปวิ่งไปได้ป่าวะเนี่ย หืมเฮ้ยมายังยังไม่มา ไปต่อเรื่อยๆนะถือว่าสองร้อยโลเหรอแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยขอกดเข้าไปดูไอ้ตรงหน้าตู้ธรรมดาหน่อยดิว่ามันมีการันตี secret บ้างหรือเปล่าว่าในตู้นี้มันมีการันตี secret ตู้อื่นเนี่ยมันมีปะ ไม่มีอ่ะไม่มีเหมือนเดิมเนาะถือว่าแม่งแบบ rate ขี้เกียจเหมือนเดิมเลยแสดงว่านะไอ้พวกตัวเก่าๆแต่ว่าตู้พวกนี้แม่งตัวกากแน่นอนเลย ช่างมันละกันนะครับผมเพราะว่ายังไงพวกนี้เนี่ยมันก็ฟาร์มได้อยู่แล้วเอาไปต่อกันเลยละกันยาวๆยาวๆ โอ้โหนี่คือแบบว่าเปิดไปหนึ่งร้อยโลแรกเนี่ยก็คือแม่งไวอยากกะโกหกเลยเอาจริงนี่คือแปดร้อยตัวที่ไปไวมากเลยนะเพราะเปิดทีนึงแปดอ่าแปดสิบใช่ไหมอ่าสิบครั้งก็แปดร้อยเข้าไปละเออเนี่ยแป๊บๆแม่งกูกูจะหมดแล้วเหรอเอาถามจริงดิที่ฟาร์มมาตะกี้เนี่ยนะไปแล้วเหรอแปดร้อยใบเนี่ย เฮ้ยไวเกิน แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเออจะพูดว่ายังไงดีอ่ะเดี๋ยวพี่ยังไงขออนุญาตนะ อยากเห็นระบบนี้สักหน่อยระบบสปิริตนี้มันคือระบบที่อะไรเนี่ยขอดูแป๊บหนึ่งละกันนะแวะระหว่างทางเผื่อว่าจะมีเสริมดวงเสริมดวงเพิ่มมากขึ้นสปิริตตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเอาตัวละครใส่เข้าไปก็จะได้รับตัวของอ่า buff เพิ่มเติมเหรอพวก buff พวกนี้ก็จะมีเพิ่มงงเพิ่มเงิน ตีทะลุเกราะติด burn damage burn เพิ่มขึ้น damage เลือดไหลเพิ่มขึ้นหุยน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยมี buff โหดๆบ้างไหมแบบว่า buff ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ True Spirit อะไรเนี่ย deal damage addition ห้าเปอร์เซ็นต์โอ้อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ damage เพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นด้วยเดี๋ยวขอกดสักทีดิตัวละครที่ผมใช้งานบ่อยๆก็ขอพี่หมีเลยละกันกดคลิกไปหนึ่งทีได้เป็น มีไม่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมึงล็อกกูเล่นแล้วเฮ้ยไข่ตรงนี้กูได้ของรายวันมานะมันไม่ได้จริงเหรอนี่ไง Dark Spirit ได้มาหนึ่งอันของดีปะเนี่ยเฮ้ยดูของมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยอะที่มันของกากอะโอ้เพิ่มระยะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบห้าแล้วก็ damage สามสิบเอาจริงๆมันก็ดีแล้วนะถ้าพูดตามตรงมันก็ดีแล้วนะหมีก็เก่งขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมไฮบริด อ๋อโอ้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  แปะไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเอาตัวอื่นบ้างละกันไปอ่าเป็นนักสือบ้างไปตัวแม่งยังเก่งอยู่ขออนุญาตกดไปอีกหนึ่งที ไม่ออกจริงๆหรอเอาจริง Crimson Spirit โอ้อันนี้ก็แม่งอ่ะแต่โอเคแม่ง buff มันมันตรงตัวอยู่นะเพราะว่าไอ้นี่มันมันมันก็เผาอะเออแม่งได้ buff เผามาแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะโอเคถือว่าสวยพี่สวยอะเปลี่ยนตัวอื่นต่อละกันอีกทีหนึ่งไปไปรอบนี้ไปเดี๋ยวขอเป็นอ่าอืออ่า Crimson Demon Ninja ละกันคงไม่มี buff เดิมนะ ทำไมอะมึงเป็นอะไรกันกดครั้งแรกไม่ออกอีกแล้วอะ เฮ้ยกดอีกทีนึงโอเป็นเป็น Arcane Spirit โอ้แม่ง orb กากหมดเลยอะทำไมมันไม่ได้สาม orb บนหมดเลยอะอันนี้ตีทะลุโล่อะแม่งโคตรเกี้ยมเลยไม่ชอบเลยอะ buff สักศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีบ้างหรอแต่ก็ช่างมันแล้วกันนะไข่หมดแล้วแค่มาลอง test ดูเฉยๆระบบใหม่เดี๋ยวไปเปิดกาชากันต่อดีกว่าไม่รู้ว่าจะได้บ้างหรือเปล่า lucky ticket แม่งผ่านมาจะได้ mythic อยู่แล้วอะ ตัวละครตัวใหม่เอา mythic มาแล้ววะ แม่งพูดบ่นปุ๊บมาปั๊บแต่มันไม่ใช่ secret ไงเราอยากได้ secret No more room in your unit zone เฮ้ย เต็มได้ไงอะ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเฮ้ยผมไม่ได้ล็อกตัวละครตัวฟ้าหรอว่าเป็นไปไม่ได้ขออนุญาตขายแป๊บหนึ่งละกันนะ ป้าน่ะอ๋อ shiny สีฟ้าโอ้กูก็ว่าอยู่ทำไมมันเต็มเร็วจังแต่เดี๋ยวนะ shiny สีฟ้าน่าจะลบทิ้งไปหมดแล้วนี่ไม่ใช่หรอ น่าจะน่าจะตั้งค่าขายอัตโนมัติไว้ไม่ใช่หรอเราขอเช็คดูยิงแล้วกันนะอ่า shiny legendary เออมันตั้งค่าตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยลืมไปหมดแล้วว่าไม่ได้เล่นนานอ่า setting ตรงนี้ใช่ไหม remove เฮ้ยไม่มีว่ะ ว่ามันมันเซตตรงไหนอะมันก็น่าจะอยู่ใน setting แหละเดี๋ยวขอเลื่อนดูอีกทีแล้วกันนะจำไม่ได้ละ auto sell ใช้นี่นี่ไงก็กด on อยู่อะมันก็ on อยู่ทำไมมันถึงไม่ขายอะ หรือว่าจะเป็นของเก่าที่แบบว่าเคยได้มานานแล้วช่างมันน่าจะเป็นเพราะว่า mythic เข้ามาใน ไอ ดี เยอะเกินไปเราไม่ได้ขาย mythic จริงไปสักทีอะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดไปต่อเรื่อยๆเลยละกันนะจนกว่าจะครบ แปดพัน โอ้พูดไปบ่นไปเปิดไปเผื่ออยู่ๆบึ้มบั้ม secret จะมาอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงการันตีเออให้เรารู้ซะบ้างว่าเราจะมีดวงหรือไม่มีดวงเนี่ยแย่เหมือนกันแต่เอาตามตรงนะพูดตามตรงว่าระบบใหม่เข้ามาอะไรใหม่เข้ามา portal ใหม่เข้ามาดันใหม่เข้ามานู่นนี่นั่นคือแบบเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยยังไม่ได้ลองเล่นดูเลยเดี๋ยวถ้าหากว่าคลิปนี้ลงไปเดี๋ยวก็คงจะกลับมาเล่นอีกครั้งเหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวค่อยดูเอาละกันว่า ไอ ดี กูจะมี secret บ้างสักตัวหนึ่งใน ไอ ดี หรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันอีกทีแล้วกันแต่ตอนนี้ได้มาแล้ว mythic ตัวใหม่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปลอง test อีกทีหนึ่งหลังจากตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยอ่ะเนาะพูดยากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูรอดูไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะ อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วว่ะ secret ตัวแรกใน ไอ ดี กูแม่งไม่เคยไม่คิดไม่ฝันว่าตัวละคร secret จะเข้ามาใน ไอ ดี เป็นครั้งแรกของเกมกูแม่งเปิดไปยังไม่เท่าไหร่เลยอะสมแล้วที่ฟาร์มมาขออนุญาตหน่อยละกันนะครับผมอาท่านไหนเก่งเปล่าว่าตัวนี้เก่งเปล่าถ้าเก่งฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยละกันนะเพราะพี่เพิ่งกลับมาเล่นจริงๆไม่รู้จริงๆเลยแต่ตรงนี้นะเอออย่าเพิ่งไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉาก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนก็คงจะได้กันแล้วตัวแม่งมีการันตีอ่ะอืมเพราะพิตตี้การันตี secret นะครับไม่เป็นตัวพวกตัวเหี้ยนี่อ่ะตัวตัวเหี้ยนี่มันไม่มีการันตีอะไรไหนๆมันก็มาแล้วนะพูดตามตรงว่าพอไม่ได้เล่นนานเนี่ย reroll มันก็ไม่มีจริงๆนะคือแบบว่าใช้คำว่าไม่มีก็คือไม่มีเลยแต่เอาเป็นว่าแบบว่ากดได้สักสามสี่ครั้งก็ขอขอมากดมันดูหน่อยละกันเผื่อจะได้ของดีที่ที่เข้าสาม โอ้โหแม่งฉลาดล้ำโอเคจบที่เบเวอร์หนึ่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแต่โอเคแล้วสำหรับตัวละครมาไหนขอดูค่า status ตัวละครหน่อยดิเย็ดเข้แม่งได้แล้วว่ะ secret ตัวแรกของกูมาครับผมเอ่อตัวละครเป็นตัวละครไฮบริดเลเวลหนึ่งอ่ายังไม่สามารถ trade ได้ damage เริ่มต้นสองร้อยห้าสิบเอ็ด cooldown อุ้ยแม่งตีเร็วอยู่นะเนี่ยหึอ่ะเราแปลงร่างเลยละกันไป โอ้แม่งความเท่เท่ากับศูนย์เย็ดเป็ดแม่งอาจจะเป็นเพราะว่าใช้กับตัวละครผู้หญิงด้วยแหละเดี๋ยวขอแบบว่ามันมันมีอาวุธตรงไหนกูยังไม่เห็นอาวุธมันเลยเนี่ยนะพูดตามตรงใส่ในสล็อตไปก่อนดิเฮ้ยเออตัวละครไม่อยู่ข้างบนเลยอ่ะ อืมอ่ะไหนดูดิถ้าแบบว่าเปลี่ยนแค่อาวุธอย่างเดียว อะไรคืออาวุธของมึงอะคือท่าลอยเหรอโคตรทุเรศเลยอ่ะใส่ชุดกลับไปเหมือนเดิมเถอะเย็ดเข้ อะเดี๋ยวไปลองตัวละครกันหน่อยละกันแปลว่าตัวละครแม่งจะเก่งจะเป็นยังไงบ้างว่าอยากรู้ skill อยู่เหมือนกันว่าตัวละครเป็นยังไงเนี่ยแม่งตื่นเต้นว่ะไม่เคยได้ secret ครั้งแรกเลยวู้ฮู้ดีใจว่ะน้องๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมยินดีกับพี่ด้วยนะเล่นมาแม่งแบบเดี๋ยวมึงไม่เชื่อมาเลเวลจนสองร้อยห้าแล้วเนี่ยใน ไอ ดี ไม่ไม่ไม่มี secret สักตัวเลยคือไม่ไม่ไม่เคยเปิดเลยสักตัวเนี่ยเออเดี๋ยวเผื่อว่าบางคนเอ้ยพี่โม้หรือเปล่าแม่งที่ตัวนี่หว่าเนี่ยมาดูใน index กูเลยเนี่ยเนี่ยแดงแบบเงาเป็นเงาเป็นเงาเลยมีไอ้เหี้ยนี้แหละตัวเดียวที่มันมาเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะโอ้เดี๋ยวหาว่ากูโม้ กูเปิดจนหมดตูดไม่เคยมี secret เนี่ยมึงดูใน strategy ได้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเฮ้ยผิดอันว่ะอันนี้ดิ เนี่ยมึงดู Secret Unit Summon แม่งเคยได้มาแค่หนึ่งตัวทั้งที่ที่มี mythic แม่งออกมาตั้งหกสิบกว่าตัวแล้วอะแม่งเปิดกันแบบว่าไข่เปียกหมดแล้วอะเดี๋ยวมาเปิดไอ้นี่หน่อยดิเหมือนว่าจะมีให้เปิดสักห้าลูกไง ลุ้นไออะไรนะดูมันชื่อเหี้ยอะไรแล้วนะไคจูหมายเลขแปดเฮ้ย ตัวละครศูนย์จุดหนึ่งเปอร์โอ้โห Legion Veteran ก็เหี้ยแล้วไอ้ควายมัน เจ็ดสิบเก้าจุดสอง เปอร์ไม่ตกใจหมดเลยนึกว่าจะเป็นมีนะแม่งเอ้ยเซอร์ไพรส์อ่าแม่งตัวม่วงมาอีกแล้วมันจะอืม ไม่มีได้บ้างเหรอ ตัวละครที่ดีๆอ่ะเนี่ยว่ามันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะทั้งตู้อ่ะอย่าตกใจที่ทีหลังอย่าวู่วามนะเห็นแม่งถือปืนยาวนิดหน่อยนี่คือไม่ได้เลยแม่งเด็กบอกว่าพี่แม่งจำผิดไอ้ควายหน้าโง่เออเดี๋ยวรอกูมาเกิดมาเปิดใหม่อีกทีแล้วกันไปลองตัวละครตัวใหม่กันดีกว่าไปอ่ะอยากรู้เหมือนกันเก่งแค่ไหนขออนุญาตไปเลยแล้วกันวาร์ปเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวละครมันจะเล่นได้แค่ไหนแต่ทำไมค่าวางมันถูกจังอะแค่ห้าร้อยเองเหรอจริงไหมเนี่ยเฮ้ยราคาวางถูกมากเลยอะ ครั้งแรกออกมาปุ้มตีฮิตเดียวแตกเลยฮิตเดียวปะเนี่ยเฮ้ยราคามันอัพถูกมากเลยอะตัวละครเดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่ามันมันเล่นง่ายขนาดนี้แล้วเหรอค่าวางมึงห้าร้อยจริงปะเนี่ยวางได้กี่ตัวหนึ่งสอง สามเฮ้ยวางได้สามตัวแล้ววะสี่เฮ้ย แปลกๆเฮ้ยห้า มึงล้อกูเล่นและเงินไม่พอตัวที่หกวางมาได้ไหมอ่ะวางได้ห้าตัวเฮ้ยไม่วางห้าวางได้ห้าตัวเลยเหรอแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวละครมันอ่ะเวลามันอัพตรงอัพเต็ม skill หรืออะไรเงี้ยมันจะเก่งเหมือนพวกตัวละครอื่นๆหรือเปล่าแต่แม่งค่าอัพต่อเวลก็น้อยมากอ่ะ อัพเวลสองมันเก้าร้อยห้าสิบอัพเวลสามกลายเป็น wing attack โอ้กว้างอยู่นะทำเป็นเล่นไปเฮ้ยกว้างอยู่กว้างอยู่ตีเร็วอยู่อ่ะห้าจุดศูนย์ สี่จุดห้าเนี่ยตัวละครเดี๋ยวนี้มันเก่งขนาดนี้แล้วเหรอ ต้องรอดูขั้นสุดท้ายแต่เอาจริงตัวนี้มันก็ยังไม่ได้ evolution นะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครมันจะประมาณไหนไงผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันนะว่าพวกตัวละครอื่นๆถ้าหากว่ามันตั้งขั้นแรกอ่ะมันมันมันยังไงอ่ะคือมันแบบว่า damage เท่าไหร่อ่ะแต่อันนี้มันน่าจะมาจากเรื่องไหนอ่ะตัวแบบ Black Clover หรอใช่ปะใช่ Black Clover ใช่ไหม แล้วแบบว่าใช้ลมอย่างนี้ก็น่าจะมีแค่ยูโน่ไปเนี่ยหน้าตาทรงมึงไม่เหมือนยูโน่เลยอะแต่น่าจะเป็นเพราะว่าหลบลิขสิทธิ์เยอะเกินไปแน่เลยเนี่ย เอาเธอไหนหรือว่าคนละตัวกันว่าไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้ว่ามันคือตัวละครอะไรฝากบอกพี่ด้วยละกันนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นยูโน่แหละใช้ลมเนี่ย เนี่ย Wind Gust Relax เดี๋ยวรอดู skill up ไปเรื่อยๆก่อนไป รอขั้นสี่รอขั้นสี่เฮ้ยไม่ใช่รอขั้นสี่ดิรอสี่พันเดี๋ยวรอขึ้นขั้นเจ็ดละ แต่นั่นแหละอย่างที่บอกไปก็คือมันจะไม่ได้ อีโวอ่ะเราอาจจะไม่ได้เห็นพวกแบบว่า skill ขั้นสุดท้ายขั้นสิบเอ็ดสิบสองอ่ะก็คงไม่รู้เหมือนกันเนาะมันจะเก่งมากน้อยแค่ไหน แต่คิดว่าหลายๆคนก็คงจะมีกันแล้วแหละเพราะว่า patch นี้มันก็น่าจะอัพมาสักพักนึงแล้วโหแม่งกลายเป็นลายว่ะแม่ง skill แบบโคตรทุเรศเลยอ่ะ skill แบบนี้พี่ไม่ค่อยชอบเลยว่ะเย่จริงๆเย่จริงๆไปไปไปรีบคาดขั้นไปดิ skip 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 wave speed speed ดวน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 เพ่งตีก็ตีช้าวงก็โง่ อะไรกันครับเนี่ยตัวละครดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเหรอ secret ตัวแรกของกูเนี่ย เฮ้ยมามามาได้ขั้นเก้าแล้วขั้นเก้าแล้วเดี๋ยวขายตัวอื่นออกไปก่อนดิแม่งเกะกะวะเอ้ย skill อะไรก็ไม่รู้โหมันบดบังวิสัยทัศน์ของ skill เราหมดเลยแต่ดูมันตีช้ามากเลยนะ แปดจุดเก้า วินาทีหรอ damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แต่วงกว้างอยู่พอสมควรเหมือนกันนะแต่เอาจริงเหมือนจะแอบสู้ตัว regen ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะเนี่ย ตีไปก็ตีแค่ฮิตเดียวอะไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าอัพอัพหลังจากนี้มันก็น่าจะเลเวลไม่เพิ่มขึ้นแล้วอะไรแล้วอะแต่ว่าเรื่องความกว้างของวงหรอมันก็กว้างอยู่พอสมควรแหละถ้าจะให้พูดตามตรงแต่ตัวละครส่วนใหญ่ที่กูเล่นก่อนหน้านี้มันก็วงขนาดนี้เปล่าวะถ้าเอาจริง เนี่ยต้องรอไปดูอีกทีนึงละกันนะหลังจาก Evolution แล้วว่าจะเป็นยังไงแต่ตัวละครตัวนี้ดีไหม เยี่ยมอยู่แต่เท่าที่ดูนี่เยี่ยมอยู่อุ้ยยังยังยังเอ้ยเอาจริงดิเออเอ๊ะฮะคือแบบว่ายังไม่ Evolution ก็คืออัพขั้นสิบเอ็ดได้ด้วยหรอ เอ้ยเดี๋ยวลองดูลองดูขอลองเงินแป๊บนึงก่อนละกันนะโอเคมางานเงินมาแล้ว เจ็ดพัน นะแต่แม่ง damage เพิ่มขึ้นไปแค่สี่สิบเองอ่ะโอ้โหมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนี่ยกดอัพไปดิโอ้ เอาจริง มึงตีเป็นเส้นตรงหรอโอ้โหแม่งโคตรทุเรศเลยไอ้เหี้ย มึง secret ตัวแรกใน ไอ ดี ของกูไอ้เหี้ยเอ้ยแบบมันจะกากอย่างนี้จริงเหรอวะไม่ไม่ไหวว่ะแย่แล้ว